นี่นี่ดอกหนึ่งนี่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 แม่นบ่นี่ไม่กินได้บ่นี่
ยัง
เหลืองอุ้ยหุย
เป็นยังก็เหลียงอะไรสิ โอ้
เฮ็ดยังงาม
จาก
อู้ไข่บ่หยามาลองดู
เอ๊ะ
นี่นี่นี่ นี่
มันเห็ดผู้ดีบ่มาตี โอ้ไข่อยู่ อ้าวพวกเจ้า ตากพ่อกันได้เก็บเอาซะ
นี่นี่อาม
โอ้มาเด้อขวัญเอ้ย
จนนี่เอิ้นฮอดขวัญเนาะ
เอาเอาเอา โอ้
มันแม่นบ่นี่ กูต้องนี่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 เห็ดเผิงหรือเปล่า
เอา เฮ็ดเพิง
เอาไปเอาไปหยิบ เมียแล้ว
เออ
ไป
เออพี่น้องเฮ็ดเพิง
ยัง เห็ดไข่หรือเห็ดเผิงหรือเห็ดอีหยัง มันแมนบ่นั่น
แม่นดอก
เอาเก็บเต้าเก็บ เออเฮียหมด
อาจารย์พานอยู่นะพุ่น พุ่น สองดอก
เห็ดอีหยังล่ะ
โอ้ยนะครับ ดอกงามอยู่ โอ้
พูนไปเก็บเอาพุ่นยังโห่โห่อยู่
สาม สี่ โอ้ยเป็นเอา เบา
มันก็เน่าแล้วล่ะ
เอาเบา เฮ้ย
นี่ นั่น
โอ้เห็ดเพิงตัวน่ะ โอ้เห็ดเพิง
เห็ดเผิงจังไดเห็ดไข่หรือเห็ดเผิง
เห็ดเพิงมันได้เลี้ยงให้ โอ้ดอกแต่หัก
เป็นไดเดี๋ยวนี้คือบ่เดี๋ยวนี้โอ้นี่เด้อามนี่นี่นี่เห็ดแดงอามนี่นี่อันนี้เห็ดแดงนี่นี่ ดอกน้อยกูเอาดอกมัน อือ ใส่
เห็ดครับ งานกินข้าวลอยห้องได้อยู่พ่อ
โอ้เห็ดไข่กระดอกน้อยๆนึงหามเลย
เออ
อืม
อยู่ผู้เดียวได้หายแต่ว่าเอิญเอิญพ่อก็เออ
คือห้อยเพิ่นกลจีโปมไปแล้วว่าหันเพิ่นคือบ่เอาอ่ะคือเพิ่นบ่ได้มาเก็บเห็ด
โอ้หอมอยู่หอมอยู่เห็ดไข่
คือเพิ่นมาเอาจีโปมเพิ่นเลยบ่เอาเห็ดบ่
มันเดี๋ยวจีเราเห็ดไข่นี่
แม่พี่น้องอู้ยางสิบโล
เอาไป พอได้ตำเจียวพอได้ตำเจียว
เอามือออกดู ยางสิบโลได้ซ้ำนี่ล่ะ
ไข่เงี้ยนะครับ
เห็นหาเขานั่น เบิดจัด เห็นยังเกาโลดยางละสิบโลปัน
นั่นอีกแล้วนะ จูมเลย
คลิปเก็บเห็ดที่เพิ่นได้หลายๆน่ะอยู่ช่องอื่นนะพี่น้องช่องนี้นี่อาศัยแบบว่าเออสิบโลพอดอกหนึ่งเออ
โดนโดนเทีย โดนเทียพอ เมื่อยเราพี่น้อง สั้นเบิ่แล้วผมหิวเขาแล้ว หิวน้ำ เมื่อย